เฮ้ย สวัสดีครับ นะครับ
ยาย่า
บ้านลูกยาย
อ๋อ ลูกยาย เฮ้ย น้ำใสอะ
ไปเลย
น้ำใสยุงเยอะ ไม่เป็นไรหรอก
เย็นแล้ว
ไม่ต้องบอก ไม่ต้องปล่อยพลังแสงอาทิตย์นะ ครับ ครับ คุณณเดชน์ครับ
ฮะ งั้นเกมออกมาซื้อนะ
ล้างแผลหน่อยครับ
ล้างแผล ซูม
ล้างแผลครับ
โอ้โห โดนยิงไป 1 เม็ด ฮะ
กุ้งเหลาเลยบอกหนัง
เงียบดีที่นี่ พี่ต่อศิวัตรครับ
ครับผม
โดดเลยครับ ไม่ต้องรอ